สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ธนาธรประกาศถึงไม่ชนะเลือกตั้งพัทยา แต่ยังคงเดินหน้าทำงานท้องถิ่นต่อ วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก ธนาธรJuangroongruangkit ระบุว่า ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะ และขอขอบคุณคะแนนเสียงที่มอบให้กับพวกเราทุกคะแนน ขอแสดงความยินดีกับคุณชัชชาติสิทธิพันธุ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนต่อไป ให้กำลังใจในการทำงาน พร้อมทั้งแสดงความยินดีกับสมาชิกสภากรุงเทพทุกท่านด้วย หากมีสิ่งใดที่ผมและคณะก้าวหน้าสามารถช่วยเหลือได้ พวกเรายินดีร่วมมือครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณปรเมศและสมาชิกสภาเมืองพัทยาทุกท่านที่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชน ผมเชื่อว่านโยบายพัทยาของพวกเราเป็นประโยชน์กับประชาชน หากท่านเห็นประโยชน์นี้และอยากพูดคุยเพิ่มเติม พวกเรายินดีร่วมมือครับ สำหรับพวกเรา แฮชแท็ก คณะก้าวหน้า แม้วันนี้เราจะไม่ประสบความสำเร็จ เรายังพิสูจน์ตัวเองให้กับประชาชนไม่เพียงพอเราจะเดินหน้ามุ่งมั่นทำงานท้องถิ่นต่อไป ให้ประชาชนเห็นถึงผลงานและความตั้งใจของเรา การเลือกตั้งที่กรุงเทพและเมืองพัทยาเป็นความสวยงามของระบอบประชาธิปไตย และแสดงให้เห็นว่าแม้เราแตกต่างกันทางความคิด แต่เราอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ ภายใต้การเคารพซึ่งสิทธิเสรีภาพของกันและกันอยากให้ทุกท่านจดจำเวลานี้ไว้ อย่าหมดศรัทธากับประชาธิปไตย สุดท้ายขอขอบคุณทุกคะแนนที่ท่านมอบให้กับผู้สมัครของเรา สามเดือนที่ผ่านมาเป็นการเดินทางที่สนุกและท้าทายมาก ผมได้เรียนรู้หลายอย่างจากคนพัทยา ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอความสนับสนุนจากทุกท่านในการก้าวเดินต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ